สวัสดีครับ ผมเกตตี้มีโชว์วันนี้จะมารีวิวตลาดนัดเทพลีลานะครับ
วันนี้เกตตี้จะมารีวิวร้านไหนครับ
จะมารีวิวร้านหมูสับนะครับ
หมูสับหมูสดนะครับ มาแล้วนะครับ
ขอบคุณมากๆนะครับ
สวัสดีครับ
ครับผมสวัสดีครับผม
พ่อค้าแนะนำหน่อยครับว่ามีหมูแบบไหนบ้างครับ
อ่ามีต้ม
หนังหมูต้ม
แล้วก็นี่เป็นหมูหมักหมูเด้ง
หมูหมักหมูเด้งนะครับ
หมูเด้งครับ
หมูเด้งขายเท่าไหร่ครับ
หมูเด้งหกสิบหมูหมักแปดสิบครับ
และ
ครับผมถุงละครึ่งโลนะครับ
อ๋อครึ่งโลนะครับ
ครับผมแล้วก็มีตับไส้ เครื่องในครบครับผม
พวกนี้ขายขายเป็นกิโลเลยใช่ไหมครับ
ครับผมใช่ครับกิโลทั้งหมดเลยครับ
อ่าตับกิโลเท่าไหร่ครับ
ตับร้อยสี่ห้า
หนังหมูเท่าไหร่ครับ
ไส้ร้อยหกสิบหนังหมูแปดสิบบาทครับต้มเรียบร้อยล้างสะอาดครับ
ต่อไปอะไรครับ
ครับซี่โครง ซี่โครงก็มีสองอย่างมีซี่โครงอ่อนด้วย
ซี่โครงอ่อนก็มีนะครับ
ครับผม แล้วก็เริ่มจากหมูบด เราจะคัดพิเศษนะครับหมูบดคัดพิเศษครับ
แล้วก็หมูบดนะครับ ผัดพิเศษเลยนะครับ
ครับผมใช้เนื้อไม่ปนเศษทั้งสิ้นครับผมแล้วก็มีสามชั้นสวยๆสันนอก
ครับ สันนอก
สันนอกอยู่ข้างนอกนะครับสันคอ
อ๋อสันคอคอหมูนะครับ
และตอนนี้เรา เรากำลังจะเอาสันในขึ้นครับผมสันในนะครับ
นี่คือสันในนะครับ
ครับผม
สันในกิโลเท่าไหร่ครับ
สันในกิโลละร้อยเจ็ดสิบครับขออนุญาตนะครับ
และสันสันนอกเท่าไหร่ครับ
เตรียม ครับร้อยหกห้าครับ
ร้อยหกห้านะครับอ่ะคราวนี้เราไปดูตรงนี้ครับ
อันนี้เห็ดเหรอครับ
นี่คือเครื่องในรวมครับผม
เครื่องในรวมนะครับ
โลละเจ็ดสิบบาทครับหมูหกสิบห้า
ขาหมูหกสิบห้านะครับ
แล้วแบบมีล้อครับร้อยสามห้าครับผม
โอ้
ครับผมอันนี้ห้าสิบบาทครับ
ลูกค้าเยอะตลอดเลยนะครับขายดีกว่าเพื่อนเลยนะครับ
ครับผมครับผม
แป๊บเดียวก็หมดแล้วนะครับ
ครับผม ขอบคุณมากนะครับ สันในนะครับคุณน้องคีบได้เลยครับชอบชิ้นไหนเอ่ย อันไหนที่สวยที่สุด
อันนี้เอาเป็นชิ้นเลยเหรอคะ
ใช่จ้ะชิ้นประมาณครึ่งโลน้องจ๋า
อ่าชื่อชื่อร้านชื่ออะไรครับ
ครับผมเฮียโชคครับผม
เฮียโชคนะครับโอ้
ครับผม
ขายดีไม่หยุดไม่หย่อนเลยนะครับ
ครับผม ครับผม
ขายเป็นกิโลกิโลเลยนะครับ
อ่าอันนี้เก้าสิบสามบาทครับผมครึ่งโลกว่าครึ่งโลกว่า ได้เนาะ จ้ะต้องยกเส้นจากสันในถ้าเป็นอย่างอื่นแบ่งได้หมดนะครับ ครับผมสวยรับรองใหม่ครับผม เก้าสิบสามเจ็ด ครับผมขอบคุณมากๆนะครับ
อ่าช่วงจันทร์ถึงศุกร์ขายที่ไหนครับ
ครับผมจันทร์พุธศุกร์โอ้มีหลายที่ครับผมมีหลายสาขา
จำจำตลาดได้ไหมตลาดอะไรครับ
ครับผมมีทหารเอ่อกรมทหาร
อ๋อ
ลำลูกกา
ครับ
ครับผม
อ่ะคราวนี้เราขอสั่งหมูสับนะครับ
ครับผมโอเคครับเดี๋ยวตักให้ใหม่ๆเลยครับผม
เอา หมูสับห้าสิบบาทนะครับ
ได้ครับ หมูสับครับผม หนึ่งเมนูวันนี้อ่ะหมูสับหนึ่งเมนูครับผมครับสุดหล่อครับ
อ่ะเกตเกต จ่ายพี่เขาครับ
ครับผมครับครับผม
อ่ะเกตที่จ่ายตังค์พี่เขาแล้วก็ให้นามบัตรพี่เขาครับ
โชคดีครับ ครับผม
อย่าลืมกดติดตามช่องเกตตี้
โอเค ครับ
ดีไซน์และเกตตี้มีโชว์นะครับ
โอเค
ลงช่องเกตตี้มีโชว์นะครับ
ครับผมครับผม
โอเคนะครับ
ครับสวัสดีครับ
ขอบคุณที่ถ่ายทำรายการนะครับ
ครับ
โชคดีขายดีๆรวยเฮงๆนะครับ
ครับผมขอบคุณครับขอบคุณครับ
ครับ โอเค ลูกค้ามาตลอดเลยนะครับ อ่า บริเวณของร้านอยู่ตำแหน่งไหนครับ
ครับ
บริเวณของร้านอยู่ประมาณหน้าเสาธงนะครับ
ครับอ๋อหน้าเสาธงพอดีเลยนะครับ
เยื้องๆนิดๆครับผมครับ
ขายดีตลอดเลยนะครับ อ่าถ้างั้นเกตตี้บอกลาผู้ชมเลยนะครับ
ครับ
ขอบคุณครับเจอกันใหม่คลิปหน้าครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ผมนะครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ บ๊ายบาย
โอเคนะครับ ลาไปแล้วลาไปก่อนนะครับท่านผู้ชมครับ ลาไปแล้วครับ ตลาดนัดเทพลีลานะครับ ลาไปแล้วลาไปก่อนนะครับ ท่านผู้ชมครับ ตลาดนัดเทพลีลาครับ